ครับ ชื่อกุ๊กครับ อลงกรณ์สงวนสุข เป็นศิษย์เก่าคณะวิจิตรศิลป์มชครับ สาขาการออกแบบรหัส สี่หนึ่ง ตอนนี้ทำงานเป็น Character Designer ครับ แล้วก็ทำงานออกแบบตัวการ์ตูนกับเป็น เอ็น เอฟ ที Creator ด้วย คือ เอ็น เอฟ ที เนี่ย ก็ชื่อมันคือ Non-Fungible Token ใช่ไหม มันก็เป็นมันเป็นทรัพย์สินดิจิตอลแบบหนึ่งอ่ะ ไอตัว เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันจะเป็นทรัพย์สินที่มันไม่สามารถมีตัวอื่นมาแทนได้อ่ะ มันมีชิ้นมันก็เลยจะมีชิ้นเดียวในโลก คืออย่างแรกเราต้องมี wallet ก่อน คือต้องเข้าใจว่าตัว เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันก็เป็นเหมือนทรัพย์สินเป็นเหรียญแบบนึงอ่ะ ฉะนั้นการซื้อพอเป็นทรัพย์สินเนี่ยมันก็จะมีการซื้อขายมันคือการโอนถ่ายทรัพย์สินระหว่างกระเป๋าตังค์นะ wallet เราก็จำเป็นที่จะต้องมีกระเป๋าตังค์ดิจิตอลซึ่งเรา มันก็จะมีหลายยี่ห้อมากให้เราให้เราใช้ให้เราเลือกครับ ทีนี้ก็พอมี wallet แล้วอ่ะ ขั้นต่อไปก็คือเราก็จำเป็นที่ต้องเอา wallet ที่เรามีเนี่ยไปผูกกับแพลตฟอร์มที่เขาขายงาน เพื่อที่จะใช้ในการรับเงินจากการขายงาน หรือจ่ายเงินสำหรับค่าทำธุรกรรมต่างๆ ในแพลตฟอร์มที่เราไปขายงานนะครับในการครอบครองเช่น ถือไว้เป็นเจ้าของในตอนนั้นเป็นเจ้าของตอนนั้นแต่โดยปกติแล้วเขาไม่ได้สิทธิ์ในการเอาไปทำซ้ำหรือเพิ่มเติมอย่างอื่นเลยนะ ยกเว้นมีการบอกจาก creator เขาจะบอกไว้แล้วคือโดยพื้นฐาน basic เนี่ยเขาจะได้แค่สิทธิ์ในการถือครอง แต่ว่าเขาไปทำต่อให้เป็นธุรกิจของเขาไม่ได้ แต่มันก็จะมีบางคนอ่ะหรือกับบางงานที่เขาจะให้สิทธิ์ตรงนี้ด้วย ซึ่งตรงเนี้ยตัว creator จะเป็นคนบอกว่าแบบอ๋อถ้าเกิดว่าคุณซื้อไปนะ เอาไปขายต่อได้อ่าเอาไปทำเป็นโลโก้ร้านได้ด้วยอ่าอะไรเงี้ยมันแล้วแต่มันแล้วแต่การตกลง แต่โดย basic แล้วพื้นฐานมันอ่ะมันจะได้แค่ถือครอง ก็คือเป็นมีเครื่องยืนยันว่าเฮ้ยเนี่ยเราครอบครองตัวนี้อยู่นะ ซึ่งทุกทุกอย่างเนี้ยมันจะถูกมันจะถูกบันทึกไว้ในบล็อกเชนเราสามารถ track back ไปได้ว่า ตอนนี้ใครเป็นคนถืออยู่ งานนี้ใครเป็นคนสร้างอ่าซื้อขายกันที่ราคาเท่าไหร่เมื่อเวลาไหนอะไรเงี้ยมันเป็นคืออย่างแรกเลยอ่ะผมว่ามันเป็นโอกาสหนึ่งในการพูดตรงๆมันก็เหมือนแบบเราหารายได้เนาะเหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้มาเรามาอีกทางสองก็คือมันเป็นการบันทึกงานของเราอ่ะไว้ในใช้คำใหญ่ๆเลยก็แปลว่าประวัติศาสตร์อ่ะมันจะอยู่ในมันจะอยู่ในระบบบล็อกเชนงั้นตลอดไปข้อที่สามคือเราจะสามารถโดยปกติแล้วเราจะสามารถได้รายได้เป็นเปอร์เซ็นต์ในการขายงานครั้งที่สอง สาม สี่ครั้งต่อไปอ่ะโดยอัตโนมัติ ส่วนข้อเสียนะผมว่า เอ่อตอนนี้ตลาดมันยังไม่มันยังผันผวนแล้วก็ความใจของคนทั่วไปต่อ เอ็น เอฟ ที เนี่ย มันยังไม่เยอะมันเลยมีความเอ๊ะอะอึกมันตกลงยังไงเนี่ยผมเลยว่ามันสิ่งนี้มันทำให้รู้สึกว่ามูลค่าของงานที่เราจะขายเนี่ย มันมันสวิงมาก ถึงตอนนี้ผมเข้าใจว่ามันไม่น่าเกี่ยวกับอายุละตอนนี้คือจริงๆ เอ็น เอฟ ที เป็นเป็นเหมือนแค่ช่องทางหนึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งในการ การขายงานการทำงานเพื่อเอาไปขายงั้นผมเชื่อว่าตอนนี้มันมันไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นอายุเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจมันก่อนว่ามันมันคืออะไรผมว่าได้ตั้งแต่เด็กจนถึงแบบไม่มีอายุกำหนดเลยครับถ้าเกิดสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับเข้าไปติดตามได้ที่เพจนักศึกษาเก่าสัมพันธ์มช ได้ด้วยครับ